เอกดร.ปัญญามาเม่นที่เคารพอย่างสูงครับ ในนามของผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรผู้กำกับรุ่นที่ 150 ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาสละเวลาอันมีค่ายิ่ง มาบรรยายในวันนี้ ความรู้และประสบการณ์ที่ท่านได้มอบให้กับเราในวันนี้ จะเป็นเหมือนคบเพลิงที่นำทางให้พวกเรา ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในกระบวนการยุติธรรมนะครับรวมถึงสโลแกนที่ท่านให้ไว้นะครับ คนดีต้องอยู่เย็นเป็นสุข คนร้ายต้องอยู่ร้อนนอนทุกข์ รวมถึง โจรผู้ร้ายต้องแพ้พยานหลักฐานชิ้นสำคัญ สิ่งเหล่านี้จะต้องอยู่ในหัวใจพวกเราทุกคนนะครับในขณะปฏิบัติหน้าที่ สุดท้าย ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับพวกเราผู้กำกับรุ่นที่ 150 วงการตำรวจและประเทศชาติต่อไปขอบพระคุณครับ ทำความเคารพอาจารย์หมดอึ้ง